ให้ตาเดียว ตาน้อย
มาบัดนี้ซ้ำตะกะแหละ เขายายพรมได้แล้วแหละ คือมาไวแท้น่ะ โอ้ สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านด้วยจ้า พอๆกันที่กับพี่น้องช่องเจสายแดกพี่น้องจ้าช่องเจสายแดกใส่เลาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ เปิดหมวกออกก่อน ลงมาหาน้องสีหรือมาแวะเจตวนพี่น้องตอนว่า ตอนเฮาขึ้นไปน่ะ เจตวนบ่อยู่ เห็นแต่เที่ยงนา เจตวนดำนาแล้วน่ะนางก็บ่ได้อยู่เฮือนดอก
เออหาเลี้ยงงัวเลย
เลี้ยงแต่งัวสู่มื้อว่าได้ข้าวปุ้นกูซื้อตั้งแต่มื้อนั่นน่ะ สิลวกข้าวปุ้นตำกินกับหยังน่ะ กึ้ย ไปเลี้ยงงัวสองผัวเมียพี่น้องอยู่แถวทางกับแถวหน้าคนหั่นแหละ <coughs> อย่าไปลวกเฮิงเด้อข้าวปุ้นมันอันนั้นแล้วนะ ลวกเฮิงมันเปื่อยได้มันฮ้อนแล้วเอาขึ้นโลด
สวัสดี
มา
เมื่อวานก็เมื่อยแห้งจนบ่อยากกินข้าว มากูก็นอนแรงๆ
ไปเลี้ยงงัวก็เมื่อย
เมื่อยก็ดำหน้าอยู่
เมื่อยก็น้ำลาย
คือบ่ถือสาใจมัน
ที่สาไปยังที่สาไปสิได้เรียกงัวบ่
อ้าว
มันสิได้นั่งได้นอนบ่งัวไปเลย
ผูกไว้เฮ้ย ผูกมึงได้มันมีหญ้าแล้วก็ผูกไว้แล้วก็นั่งตัวบ่สิไปเมื่อยน้ำงัว จะไปตายหญิงแขวซะ
ดำเด้อ ดำมันผูกไว้
นั่นมันผูกไว้เด้อ <coughs> ซุเพิ่นบ่สิตายน้ำงัวพี่น้องเอ้ยทั้งผัวทั้งเมียสิตายหญิงแขวอยู่ดอก จนบ่ได้นั่งว่าซั่นเมื่อยก็ดำหน้าอีกอ้าว
ย่างนี่ว่าจะเจ็บหัวเข่า
ฮะ
มันย่างแล้วมันเจ็บหัวเข่ามันปวดนี่คือน่ะ
โอ้ขนาดบ่ได้กินพิษน่ะนะ
มันย่างเฮ้ย
โอ้
กินพิษ
หมูพิษอยู่บ่พี่น้อง
มันบ่ได้ไข้นะ
เผาแต่เอาลงน้ำฮ้อนก่อนก็บ่โอ้ยเดี๋ยวมันก็เละ
ให้มันผุดแล้วเฮาก็ตองใส่นั่นเด้ ตองใส่นั่นเด้ มันโคงใส่ไม่ห่อนี่
อีหยัง บ่ ไว้กินโลด
เอาอย่างนี้อยาก
ของแนวสินเพิ่นกันคือว่าย่างบ่ได้จังได
กูในสิตากกับบริจาคมันบ่ได้จักเทื่อ
อัน สินหมูแม่มันนี่เอาให้กับให้เจ๊ต่วนเบิดจงไว้กิน ปิ้งสองตอนแล้วก็ให้นางเบิดทง มานางกำลังตอนนี้เที่ยงครึ่งเลยเด้อค่ะ
เมื่อวานนี้ก็จะบ่าย
ผู้ให้ได้สิบ่อยากตายซั่นพอ จัดบ่สิตายก่อนอีซีซะอีซีก็ข้านออกมาแต่บ่อนนอน
ว่าอยู่อีซีคือเห็นโฟมต่อยผู้เดียว
อยากตายเฮ้ยเธออยากตาย
อยากตายได้ชูเมื่อยมันเพลียเฮ็ดเวียก
เมื่อยลอยอยู่ซั่นละสาวเอ้ยโอ้ยว่าซั่นพ่อหง่อย
เฮาเฮ็ดเวียกแล้วเฮาบ่ทันได้พักผ่อนนั่นเด้เนาะเฮ็ดตลอด
มันหลายเกินเฮ็ดหลายเกิน จนบ่ได้หยุดได้ยั้ง รวมเป็น4บ่อนพี่น้องเพิ่นเฮ็ด
พี่อ้ายมื้อใดที่แล้วอีก2มื้อ
เพิ่นได้คนงานหาคนมื้อนี้นะ ว่าในได้7 อีกมื้อนี้มื้ออื่นก็สิแล้วเฮ้ย
มื้ออื่นแล้วแล้ววะ
แต่ว่าตะกร้าเพิ่นเนี่ย10ตาเฮ้ย
ปอ
อยู่ในเถียงนาน่ะ
ยังมานำตะกะอยู่จังแม่นจักมื้อจังสิได้
เถียงนายายแปรน่ะยังมานำตะกร้าจะแม่นจักมื้อ
ตะกร้ากระทงหนึ่ง
โหดเลย
จะอยู่
แต่ตะกร้าน่ะก็
ปะตก
ตั้งแต่พี่สอดผู้พี่น้องให้ตะกร้าน่ะ
เขาบ่แม่นได้น้อยเนาะเขาในนา
ตกบงเดียวตกบงเดียวนี่แก้ไปพุ่นละ
เพิ่นสิ เอาอันข้าวพันธุ์นะปีเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้
ตกหม้องเดียวละแก่ไป
10ตาแม่นสิตาน้อยพี่น้องแต่พี่สอดผู้ตะกร้านั้นแม่น
อืม
ตาบักยาวบักใหญ่
ตาบ่ตาหน้าสาวใหม่ ตาบ่ใหญ่
มื้อเช้านี่กูอองบักไก่ลัดหวยไปแทกๆย่างไว้แทกย่านแข เพิ่นน่ะขี่หลังกู
อืม
ย่างไว้แทกย่างไว้แทกย่านแข กูก็ย่างก็คอยแล้วในน้ำน้ำมันกันบักหลายๆเนาะในหัวปลาแดกน่ะอยากไปนำสิมาได้สนะ
แขกอยากแขกเห็นละ
ผัดไป ไปแล้วกูปะให้เพิ่นย่างในน้ำมักจับพอดีน้ำมักจับปะกอเสือไว้ แทกมาเอาเนี่ยแทก ปนบ่เป็น
เขาว่าเป็นเว้ย
จะแม่นว่าไก่กูน่ะย่างก่อนเพิ่น แทกมาเอาแน่นี่ ขึ้นไปขึ้นถ่ายคลิปข้าวหนึ่งค่ะว่าอยากเมื่อแท็กอยากเมื่อ ใช่ไหมซะโอ้ยว่าไก่เอ้ย แม่ใหญ่เพิ่นนั่นอยู่พุ่นอยู่ยังอยู่หน้าทงนี่แหละกูน่ะขวมไปกับมัน
เอ้าบอกให้เอาฝุ่นลงไปใส่ในดำเลยว่ะอยู่ที่พื้น
เออ แม่ก็พอนะกะเอากันอยู่เที่ยงกันแล้วเฮ้ยเจ็บบ่ได้นอน กินยาหาหมอมาก็ได้
ของมันบาดเนาะ
มันสิเป็นไปทั่วที่นะบักไข้นะ
คือบ่หาต้มน้ำร้อนกิน ต้มน้ำร้อนกิน
บ่ได้นอนพาแต่เป็นมานะบ่ได้นอนมันว่าขอนสิแจ้งแฮงเจ็บว่าซั่น เจ็บได้กระเพาะเฮาบาดกระเพาะเฮาบาดมันก็เจ็บแหละ ต่อไปมันสิเป็นแนวอื่นไปแล้วขะล้นมันหดแหละ
ไปแล้ว
คือบ่นั่น คือบ่ต้มน้ำร้อนกิน
ไปแล้วมันบ่สอด
อ้าว ก็มันซอดแล้วมันจะเจ็บแล้วมันสิซอดแล้วหามันอักเสบนะ
มันสอดคือไฟน่ะไปตัดต่อ
อันยังเด้อเนาะ
ตัด ลงไปตัดมากับคน
เฮ้ย
ตัดไปอันปาดมาบ่ได้คือเก่าแล้วคนน่ะ
ว้ายมันเป็นไปทั่วทีบแล้ว
แม่นเว้าได้
คันว่าได้ไปหาหมอคันว่าได้ ถูกมีดถูกหมอถูกมีดหมอแล้วมันบ่ได้คือเก่าเด้อสิบอก
เป็นวิ่งเป็นเวียนคือพอไฟลังเทื่อก็จนว่าซอก
จังว่าให้ระวังคนซุมื้อนี้นะ
เมื่อย
อิหยังอันนี้นะ
ยังไง
ห่วยคูดเลือดแล้วก็ไปเคลียร์ออกมัน
คุณเลือกพม่าขี้อ่ะ
ยังมันเป็น
มันอันนั้น
โอ้
บ่มันแล้วแล้วมันเอ
ไอ้บ้านจะไปขอหินแห่ไผก็ได้ไป
ามาถมบ่ของก็คือเก่าเพราะว่า
น่าไปขุดอันทาง
น้ำมันน่ะนะมื้อแลงจะเอาอันสังกะสี
อีบ้า ขับมาคุณทางไปคุณ เอาขึ้นเอาขึ้น มันห่อนแล้ว
ยันจะเปื่อย
มันเปื่อยแล้วตวน มันสิเละว่ายังบ่เชื่อไอ้มันเพิ่นสิกินตามข้าวปุ้นเละ
มันคือเปาะ
เพิ่นไปซีเพิ่นไปกูแห่งเซียนกินแต่ว่า โป้งโป้ง <coughs> สิตำกระปุ่นกินกับหยังก่อน
เดี๋ยวคนกินตำ
ปิ้งห่อสมนะ
อืม
โอ้
เจ้าบ่ตำบ่บักถั่วเฮ้ย
อ้าว
ตัวสองหมาก
เออเจ้าก็ตำบักถั่วใส่นั่นก็ได้
ตำกระปุ่นนี่ตำบักถั่วเขาบ่ตำรวมใส่กัน โห เอาใส่น้ำเย็นเอาน้ำเย็นหวด
โอ้ยโอ้ย
มันจังอันนั้นเอาน้ำเย็นหวด ตักน้ำเย็นน่ะมาหวด
อันน้ำอันเข้าอันนั้นมันแป้งปากมันจังลากออกเฮ้ย โอ้ยหัวเจ้ากระโต้งใส่อันนั้นเฮ้ย
<laughs>
แป้งปะทางเลย
เจ้ากระโต้งใส่อัน
คนจนกินเลยเนาะ
นั้น
กินขี้ตีนเจ้าของนะ
เออ
เออหาเด้น่ะ
เอา
มันลาดแหละว่าเด้แซ่บเซยกินขี้ตีนเจ้าของ
ถอกลงถอกลงเจ้าน่ะถอกน้ำใส่อันน่ะเฮ้ยเออถอกน้ำใส่บาดนี่นะ
บ่มันพอเลย
โอ้พอ
เอ้า
แซ่บเลย
พอแล้วอันนั้นนะ
แซ่บก็แซ่บตำมันแหละ
แซ่บแล้วนี่
มาตำนะแม่ใครสิตำน่ะ
กระปุก
มึงน่าสิตำ
ตามเฮ้ย
ตามกินในซื่อๆนี่แหละ
โอ้
บ่ต้องตามกินกับข้าวดอก
อ้าวว่าสิปิ้งแหนมปิ้งห่อสิ
ปิ้งมันยังไฟแห้ง
มึงสิกินกันยังซะ
กินกับนี่แหละมันพายังแห้ง
กะคีบอ๋อเคย
ปิ้งแล้ว <coughs> ปิ้งแล้วเฮ้ยค้างน้ำเลยแล้วเฮ้ย
กะค้างเผื่อตำแล้วก็มันก็สุก
เอาบ่สิค้างให้นี่ ใส่
พี่อยู่พี่
โอ้ยต้มหน่อไม้ก็ยังอยู่
ค้างเอาหนึ่ง กูสิสุกมื้อแลง
ตัวน้ำไม้ บ่แล้วบ่สิสูบเพิ่นว่าเอาเพิ่นบ่เอามาน้ำปลาจักสองยอดตัวว่า
โอ้ คือว่าเห็นมันขูดแล้วมันขูดตัวกูเอาไปให้ตัวเผาก่อนบ่
เออ
บาด
เอาสิจูดเตียงตัวเอง
เอาลงไปสิจูดเทียงแหละพี่น้องเอา
มันจะว่าดำลงมา
โอ้ย
อยู่ซองเถาก็สิจูดเทียงเลย
โอ้ย
เจ๊ตวนกับบ่ไหวว่าซั่นเมื่อยก็ดำหน้าอีกว่าซั่นอาการกำเริบอีกเลยเจ็บหัวเข่า คุณพี่เอ้ยเบิ่งเอาเด้อเจ๊ตวนนะคุณพี่
ถ้ากูนั่งกูบ่ได้อยู่รูปได้กูก็คานใช่
<coughs> ห้องไหนไปยืนอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น
บ่ได้ยืนดอกนั่งนั่ง
อีหยังก็เอ้ยกูเบิ่งในโทรศัพท์
มึงแบกตังนะบ่
อีนายนั่นน่ะ ลาว่ากินยาก็บ่อันนั้น มันเป็นหัวเข่าเสื่อม
ก็แม่นหั่นน่ะ
โรคหัวเข่าเสื่อมลาว่า ไปป่วยใช่แล้วเนี่ยนั่นเด้ไข้ลาว่าดีขึ้นดีแล้ว โรคหัวเข่าเสื่อมก็มี
เออก็มีหั่นแหละเนาะ
ว่ามันเผ็ดโพดจ้ะ
ปลาหมักพริกครึ่งมันเผ็ดได้ตัวหมักพริกเผ็ดยุบออกอีก
โอ้
บ่มาพริกอีดำบ่เผ็ดตัวนี้
เผ็ดเลยเฮ้ย
บ่คือบ่พริกมึง พริกอีดำตัวนี้น่ะ
นางสิตำกระปุ่นสู่ผัวนางกินตอนเที่ยงเนาะ
เอาเจ้าคือพริกลายฮะเจ้าบ่กินดิบติ
ชมสินไผ
บ่
เป็นพริกกูเนี่ย
มึงขั้น เหรอ
ให้พ่อเผ็ดมึง่
บ เอาไว้กินโลด อีดำมันก็คือสิเฮ็ดสมสินเนาะ
เฮ็ด ไปตากที่รถไปตากที่เกลือเนี่ยนะคะ
<coughs>
เงาะมันไปนำโลด มันออกจากโผมันน่ะ มันวนโผมัน
<laughs> อยู่แล้วกะซี้หูซี้ตาเพื่อ นั่งตักนั่งเผาเขาแหละ
คนผู้บ่ม่วนแฮงเต็มเลยเนาะ
ว้าย มันสไลด์ได๋ มันเจ็บ มื้อคืนแฮงบ่ได้นอนเธอว่า ก่อนสิแจ้งแฮงเจ็บแฮงเธอว่า
อากาศมันเย็น
หายาต้มมานะ ไปกิน
กระเพาะซอดเฮ้ย หายาต้มหยังบาดนี้ ให้มียาดีก็ส่งมาให้แหน่เด้อพี่น้อง
พุ้นแหละ ไปเอาอยู่อันนั้นพุ้นแหละ ข้อยไปเอาพุ้นแหละ ดีกระเพาะ ขี้เดียดมันสิเค็มเด้
บ่เค็ม
ลอกกาบให้ยังตัว ลอกกาบให้ยัง ผ่าแล้วก็บีบลง
ข่อยจำกัดได้ว่ามันบ่เค็ม
เอาไผผ่านั่นน่ะเอ้ย คือว่าเจ้าก็เคยอันนั้นอยู่
ร้านอาหารอยู่บ่
อยู่ร้านอาหารอยู่เจ้าก็
ผ่าบักนาวปานโบราณอีหลีนี่แหละ
โอ้ย
ผ่าบักนาวโบราณเนาะ
บ่เอาได้นี่นะ ไปผ่าอยู่
บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ ใส่ได้ไหมแป้งนัวน่
ะ ใส่ยังน้ำตาล กะเบิดพอแฮงน้ำตาล โอ้ เอาแป้งนัวกะเบิด
<laughs> มีแต่แนวเบิดพี่น้องเอ้ย แม่นสาด เออ เด้สิเบิดละ เบิดหาสิไปสิแตกนะใส่เฮ้ย
เบิดแล้วเด้
โตหาเอาให้ โตกูเอาให้แล้วบ่น่ะ อันเด้พี่น้อง เหลือน้อยเดียว สิไปสิแตกนะใส่บาด
หักใส่เฮ้ย
<coughs> แป้งนัวกะเบิดแล้วพี่น้องฮะ
น้ำปลากะเบิด
คุณพี่เอ้ย จัดหนักจัดเต็มมาให้เจ๊ต่วนแหน่เด้
เงินในถุงก็บ่มี
น้ำปลากะเบิด แป้งนัวกะเบิด น้ำตาลกะบ่มี เอาลงไป
ต้องกินหัวมัน
บ่ต้องกินหัวมัน กินแกบเฮ้ย กินแกบซะ มันสอ
อดเอา บ่กินเนาะ
อดนั่นแหละ กิน เอ้ย มึงก็นึ่งข้าวแล้วก็จี่กินนั่นแหละ มันบ่มีหยังเด้ มีแต่ข้าว
ใส่แต่เกลือนั่นเนาะ
เออ จี่ใส่เกลือ ทาเกลือ
เกลือยังมีอยู่ อีดำให้สามถุงเกลือ
เกลือมันมีพี่น้อง
โอ้ย ตะกี้เพิ่น
เออ ซอยใส่
ตะกี้เพิ่นบ่ให้ตำบุบอับ
ใส่บ่
ซอยใส่โลด
ซอยน้อยๆ ซอยเอา
ซอยนี่ได้ก็หักนั่นนี่ก็ว่า
บ่ มันใหญ่โพด
มันพังเจ้าบ่เลย แซ่บเสยค่ะ
โอ้ย เฮ็ดเหยื่อมันซื่อดอกอันนั้น
บ่เป็นตาแซ่บดอกพี่น้องเอ้ย เจ๊ต่วนตำบักถั่ว
คุณพี่จัด
อีหยังอันเฮ้ย
คุณพี่
มึงสิใส่เบิดนะ
บ่ ข้อยบอกให้ใส่หมากหนึ่ง เจ้าใส่เบิด
เอาแล้ว
บ่หลายกะล้างกับล้างเอาถุงก็กินง่ายๆไป
สิใส่ก็เบิดก็บ่ใส่ จุ่งมาหยัง โอ้ย เป็นบ้า เหลือสองต่อนนั่นก็ได้ ตำบ่มีน้ำตาล กูบ่กินหัวมันซ้ำได้กู
ข้อยย่านไปมันพูนลงๆอยู่เดี๋ยวนี้นะ อันนั้นน้ำตาลนั่นนะเฮ้ย
ขูดใส่ให้ลาวนะต่วน
น้ำตาลนะ
ใส่นะ
ของตัวเองบ่กินก็บ่อยากใส่ให้หมู่ได้เดี๋ยวนี้นะ
ใส่ให้มันนัว มันอันนั้นเข้ากัน
เบิ่งซะก่อน
ว่า
เบิ่ง คักแล้ว
พูดคักเลย
แซ่บเด้
ฮะ
แซ่บ อีหยังมันหัวใส่บัดกู
โอ้ย บ่มีแล้วก็บ่ใส่ซะตวนเอ้ย ทรมานหลาย
เอาเว้ย
แม่
โพดโพ
มันจะเนี่ยเบิดเนาะ
เสียงหยังเดี๋ยวนี้มัน เสียงพัดลมบ่ ให้ก็เสียงรถดูด
สดเลย
เออ สด สด กินกับข้าวเลยเลย พอดีแล้วเลย
มีทอนชิมเบิ่งก่อน
บ่ใส่น้ำตาลกูบ่ซิมก็ได้ กูฮู้อยู่ดอกรสชาติมันเป็นจั่งใด ไอ้วัน ไอ้วันซิมดูหั่น ตำบักถั่วฝีมือเจ๊ตวนพี่น้อง ตำแบบบ้านๆ ใส่แต่บักนาว
ตำแบบโบราณ แบบใหญ่ตำ
บักเล่นก็บ่มี
สดด้วยไอ้วัน ซิมมึงดูค่ะ ซิมมึงดูขี้มือมันค่ะ เค็มบ่
บ่เค็ม
บ่เค็มแต่มันก็
ปลาแดกปรุงมันก็นี่
ว่ามันคลุกปลาแดกกิน อ้าวเลย
เอามันก็แซ่บไปเนาะ
แซ่บก็แซ่บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ต้มเป็ดตั้งแต่ข้าวอัน พี่คนสวยซื้อให้ผู้กันย่าง พี่น้องเอ้ย ยอมกินอยู่ โอ้ย ตัวหนึ่งกุ้ม 8 เดือนคุณพี่เอ้ย จะแม่นคุ้มคัก
ซี้นคุณพี่ได้ 2 เดือนพุ่นเลย
ผู้ ซี้นก็สิได้อยู่ 2 เดือนว่าซั่น
ยอม
ยอมกินเช้ากินแลงกินเที่ยง
กินแต่แนวเก่าแล้วมันก็นั่นแหละ กินนำ
ทะล่นพูนไอ้วันมาอยู่พื้นพูนน้ำปลาแดกนั่น
เบิ่ง เบิ่งต้นบักถั่วนี่ก็พอห้อย
ต้นบักพริกก็พอแห้งนะ ตำบ่แหลกสร้างเหยียบ โอ้ กักสากอยู่
ปานนั้นอยากเผ็ดได้ บักถั่วนะ
ค่ะ ยังเผ็ดเลยเนาะ
มันสุกเดี๋ยววันน่ะ
สุกครึ่งหนึ่งอะแหละเบิ่ง
บีอุ้มด้วยวัน
สุก
สิเฮ็ดส้มซี้นพี่น้อง นางเฮ็ดเอง
เอาไปให้พ่อแขกซิมมึง
สุกอยู่ บ่ เอาไว้กินโลด
มา เออ มา
เอาไว้กินโลด
มา มา บาดนี้เข้ามา
โอ้ หาละกิน
เดี๋ยวเบิ่งก็มันก็เป็น
มันไม่แหลม
เนาะ สภาพต่ำ
อาหารเที่ยงซุมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ข้าวเพิ่นก็ได้
บ่มีหมาก็จะไปนึ่งข้าวหลายซะบ่ตวน
มาสองตัวนะกิน
โอ้
บ่ คันเทื่อมาเนี่ยเทื่อมาหลาย คันข่อยมา มาบ่หลาย
เป็นข้าวเหนียวแหละ เป็นข้าวเย็นแล้วมันเหนียว
ไปแล้วเป็ดกระซับค่ะ ขาหนึ่ง
ขายอยู่หาตวน โอ้ เหลือแต่น้ำตึงเลย
วิญญาณเป็ดบ่
วิญญาณเป็ด ซินน่ะได้เห็ดปวกเต็มตา ได้อยู่หน้าเหล่า อีดำลงเลี้ยงงัวหาบ่เบิ่งอยู่ใน
อีดำบ่คือบ่เห็นเบิ่ง
อยู่ในต้นยางอีพ่อเด้หน้าเหล่าน่
ในต้นยางใน
ต้นยางคู่น่ะ ทางลงมีตอก่อนสังไผ่เก่าพ่อใหญ่เลิ่งน่ะ
มันเคยออกนะคะนั่น
นี่ แม่นสาดยังว่าอีดำ
ซินเคยไปเก็บนะคะนั่น
โอ้ย ป้าแล้วก็ฮอดแต่
ปีกายนี่ซินก็ไปเอา ปีกายนี่นะ
ไปฮอดแต่หญ้าหั่นแหล้ว
ฮอดแต่งัวกับหญ้าหั่นแหละ ลูกเขยโซ่ในแห่งบ่ได้กินแล้ว หิวนะกินแล้ว ก็มีแต่พ่อไก่ทองหากิน
หิวมันเหงาแล้วเธอ
หิวมันเหงาแล้ว
มันไปบ่ได้เด้ มันเจ็บ แต่เก่าเขามันบ่เจ็บน่ะบ่หิวเด้อ
กูว่า กูบอกสุเพิ่นน่ะเด้ สุให้มักหันไปคนเดียวแล้วเด้อ ว่ามันล้มลงนั่น คือเห็นบ่ คือมันล้มในคลินิกมื้อในโฮงหมอมื้อน่ะ พอแท็กจนตกใจเฮา มันล้มแล้วมันแข็งตา หลับตาไปเลย แบบตาลอยไปเลย ได้บ่ฮู้สึกโตนะ มันแข็งได๋ มันล้มไปเองอะ ถ้ามันล้ม
ยาไปแฮ่งกินแฮ่งเจ็บบ่
ย่านได๋ แม่แฮ่งมักไปผู้เดียว มีแต่ว่า
ยานะแฮ่งกินแฮ่งเจ็บ
เมียสิว่าผัวไปหาอยู่หากินซะ
แจ่ว
เจอแล้วครับ
อาหารเที่ยงเจ๊ตวน โทรถามมัน ไอ้วันว่าสิกินบ่เผอ ซื้อลงมาให้บ่ บ่ว่าซั่น ซื้อมาให้แต่สองพ่อลูกสองถุง เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ เผอน้ำตก น้ำงัวเฮาถามเลย เฮาบ่ได้กินดอกน้ำงัว
ไผ น้ำงัวเหรอบ่
ถามแล้วน้ำงัว
ก็เขาจะเก่าเขาเอาไก่เฮ็ด
เขาเอา
ว่ามีงัวเนาะ
งัวมาเตะปากช่อง
บ่ มื้อขามื้อน่ะบ่จัก
โคยงัวน่ะ
เออ ละเอียดเข้มข้นคือหยังน่ะ
น้ำบักเตอร์เปลี่ยนสไตล์ไหม
บ่ คนเจ้าว่าจะจัดแล้วให้เขาห้อง
มันคือบ่กินข้าวซะตวน
มื้อน่ะกระดูกมันไอ้โคยมันน่ะ คนเขาเบิด
โอ้
โคยมันน่ะ
จำพ่อยังอยากจะให้เขา
เจ้าจะเอามากินให้ได้เนาะ โคยมัน มันจะนะ
อาหารเที่ยงเจ๊ตวน เฮาก็สิเมือก่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้สิบ่ายโมง ยันสองพ่อลูกอยากกิน ถ้ากินเผอ เมือก่อน เมือก่อน บ่ได้มา บางมื้อก็สิบ่ได้มา บางมื้อก็สิเที่ยวมาคู่มื้อเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่มีฮอดคลิปลงก็บ่ได้มา ไปหาเห็ดก็ฮอดบ่ได้ ไปกับพ่อแท็ก
ยังจุ่มบ่สินได้นะ
เออ จุ่ม